สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot คลิปนี้เป็นคลิป ดวงคนโสดของชาวธาตุดินนะครับธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมปี 2566 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอพลังงานไพ่10ใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรดวงคนโสดช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานแห่งการปิดกั้นการมีกำแพงการแข่งขันการต่อสู้ เพื่อตัวเองการต่อสู้เรื่องงานเรื่องความรับผิดชอบหน้าที่ของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรมีพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตานำทางสิ่งดีๆมาให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับมีพลังงานของ6เหรียญเป็นพลังงานแห่งการทุ่มเทเป็นพลังงานแห่งความเอาใจใส่หรือมีคนที่คอยช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตการวางแผนไปข้างหน้าของคุณสิ่งต่างๆไปของคุณนะครับมีพลังงานของ Queen of Pentacles เป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ในบัลลังก์ของคุณอยู่ในแบบของคุณถือเหรียญที่มีค่าก็คือความสุขของคุณนะครับมีพลังงานของการ move on มานะ6ดาบเป็นพลังงานแห่งการ move on ออกมาจากปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมามีพลังงานของ Wheel of Fortune โชคชะตาเปลี่ยนไปแล้วโชคชะตาจะนำทางสิ่งดีๆให้กับชาวธาตุดินกันไปสมก่อนนะครับมีพลังงานแห่งความเบื่อความผิดหวังความเศร้าความเสียใจนะครับกับสิ่งที่ผ่านมามีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของราชินีถือดาบเป็นพลังงานแห่งการฝ่าฟันเป็นพลังงานแห่งการ ความเด็ดเดี่ยวของคุณนะครับกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะเคยให้โอกาสกับคนคนหนึ่งกับความพยายามที่ผ่านมาก็ได้นะอาจที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับมือหนึ่งถือดาบอีกมือหนึ่งถือ อีกมือหนึ่งเคยให้โอกาสกับใครสักคนหนึ่งแต่ตอนนี้จะกลับมาเข้มแข็งที่ตัวของคุณเองมีพลังงานของความจริงความชัดเจนความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็งการที่โฟกัสถึงเรื่องอุปสรรคการฝ่าฟันต่ออุปสรรคมีพลังงานของหนึ่งดาบจะฝ่าฟันมันไปได้นะครับมีพลังงานของ Page of Wands เป็นพลังงานของการเริ่มต้นเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นพลังงานของเด็กที่กำลังที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการเดินทางครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานของดวงที่มีเสน่ห์เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์การกลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานของ ลากัสนะครับเป็นพลังงานแห่งการกำเนิดใหม่ พลังงานแห่งการมีชีวิตการเติบโต อย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็พลังงานของจินตนาการความสำเร็จในการเดินทางนะครับ มีพลังงานแห่งความนิ่ง เป็นเหมือนพลังงานแห่ง ทะเลสาบนะครับ ขอพลังงาน ไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงในความรู้สึก หรือช่วงนี้อาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงาน วางแผนถึงเรื่องอนาคตสิ่งต่างๆของคุณ การขยับขยายไปข้างหน้าของคุณ มีพลังงานแห่งการที่มีคนช่วยเหลือคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยให้และทุ่มเทให้กับสิ่ง ที่คุณทุ่มเทไปอาจที่จะไม่ได้รับกลับมาในสิ่งที่คุณให้ไปในสิ่งที่คุณทุ่มเทไปต้องมีการที่ move on ออกมาจากความรู้สึกกับปัญหาที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งการกลับมานิ่งโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่า มองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณในความคิดของคุณอยากที่จะได้รับความชัดเจนความจริงอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งความจริงความลับการปิดบังซ่อนเร้นไม่มีในโลกนะครับ มีแต่ความจริง ถึงไม่รู้วันนี้วันหน้าก็ต้องรู้นะครับขอพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ มีพลังงานของ King of Cup เป็นพลังงานของการกลับมาถือหัวใจ การกลับมาดูแลหัวใจ การมาอยู่ในบัลลังก์ของคุณ สิ่งที่มีค่าก็คือหัวใจของคุณ การกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่พ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของความมั่นคง มีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของความเด็ดเดี่ยว ความเข้มแข็ง การที่เผชิญหน้าต่ออุปสรรค ความพยายามกับความทุ่มเท กับสิ่งที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่ฝ่าฟันอุปสรรค ไปข้างหน้าของคุณ ปัญหาที่ผ่านมามันก็เหมือนลมที่พัดผ่านไปแล้วนะครับ มีพลังงานของ Strength เป็นพลังงานของความเข้มแข็ง เป็นพลังงานความอดทน การกลับมานิ่ง การกลับมาเหมือนพลังงานของอดีตที่ผ่านมา คุณก็เคยคนที่ดูแลคน ที่เอาใจใส่ คนที่คุณรัก คนที่คุณเอาใจใส่ แต่สิ่งที่ได้กลับมาเหมือนพลังงานของความน้อยใจนะครับ เบื่อกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานของความเจ้าชู้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Devil เป็นพลังงานของการปิดบังหรือการติดพันธนาการกับห่วงโซ่อะไรบางอย่างก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งความเจ้าชู้ ความไม่เติมเต็มซึ่งกันและกัน ความไม่เอาใจใส่ มีพลังงานของคนที่ ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ทำเพื่อใครสักคนหนึ่งคุณเป็นคนที่ทำให้คนที่คุณรัก ทุ่มเททุกๆอย่าง เอาใจใส่ทุกๆอย่าง Queen of Wands เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ เป็นพลังงานของคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นพลังงานของคนเก่ง เป็นพลังงานของคนที่ขยันนะครับ อาจที่จะเป็นคนที่ โฟกัสถึงสิ่งต่างๆ เรื่องงานของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับสิ่งใดแล้วคุณทุ่มเทให้เต็มที่นะครับ มีพลังงานแห่งการกลับมาเข้มแข็งและอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นพลังงานของสามดาบ มีคนที่ดึงความรักความสัมพันธ์ของเราไปเป็นพลังงานของสามดาบ เป็นพลังงานของคนที่มีมือที่สามแทรกกลางระหว่างใจ มันยังมีความเจ็บในหัวใจนะครับ หรือคำพูดคำจากับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นพลังงานของความไม่เข้าใจ ซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของความจริงที่ได้รับรู้มา ความจริงที่ ชัดเจนนะครับ มีพลังงานของ King of Pentacles นะครับ เป็นพลังงานแห่งการ เป็นพลังงานของคนที่มีอีโก้หรือคอย support ซึ่งกันและกัน หรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยดูแลทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ทั้งเรื่องเงินเรื่องทุกๆอย่างให้กับคนที่คุณเอาใจใส่นะครับ มีพลังงานของ Queen of Wands เป็นพลังงานของคนที่มี sense เป็นพลังงานแห่งการกลับมานิ่ง การกลับมาโฟกัส การกลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณ การกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่ง นะครับมีพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานแห่งกัลยาณมิตรอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีนะครับ มีพลังงานของ เด็กถือไม้เท้าเป็นพลังงานของคนที่จะได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างต่าง ถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับ จะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาพูดกลับมาคุยขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งในวันเวลาที่เราเคยขัดแย้งซึ่งกันและกัน The High Priestess เป็นพลังงานแห่งความลับปิดบังซ่อนเร้นหรือตกอยู่ในสถานการณ์เป็นรองเขาก็ได้นะครับ กับสิ่งที่ผ่านมานะครับ มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง Eight of Wands เริ่มต้นสู่แสงสว่างของคุณ เริ่มต้นสู่การ ข้างหน้าครั้งใหม่ของคุณในวันเวลาที่คุณ move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆ แล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งเก้าถ้วยเป็นพลังงานคนรักเพศเดียวกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งการกลับมาดูแลตัวของตัวเอง การกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ ของตัวเอง หรือสิ่งที่ผ่านมามีคนที่ไม่เติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับชาวธาตุ ดินกันย์พฤษภมังกรมีพลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานของคนขยัน เป็นพลังงานของคนที่มีไฟในตัวหรือความทุ่มเท หรือความเอาใจใส่คนที่จะเข้ามานะจะเป็นพลังงานของไพ่คู่ เป็นคนที่ขยันซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คอยดูแลซึ่งกันและกันคอย support ซึ่งกันและกันนะครับ ชาวธาตุ ดินกันย์พฤษภมังกรนะครับขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรก่อนนะครับ มีพลังงานของ การกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆ Wheel of Fortune กาลเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนใจเปลี่ยนกงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาหมุนไปเรื่อยๆ วันเวลาที่เรา อยู่กับปัจจุบัน และวางแผนถึงเรื่องปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเรานะครับ ชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะ มีพลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานไพ่ปัจจุบันเป็นพลังงาน การที่โฟกัสถึงเรื่องงาน ความขยันความตั้งใจหรือ ที่จะทำงานเยอะงานมากเพื่ออนาคตของตัวเองก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Star เป็นพลังงานแห่งการอธิษฐานต่อดวงดาว การกลับมามีออร่าแห่งความสุข ความสมหวัง ดวงดาว ดวงดาวแห่งศรัทธา จะนำสิ่งดีๆเข้ามานะ เป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุข เทความรู้สึกผิดหวังเสียใจต่างๆ ทิ้งลง ในสายน้ำไปแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง กลับมาคิดการกลับมาทบทวน หรือการมีกำแพงกับสิ่งที่ผ่านมา และคุณจะมีพลังงานของความเด็ดเดี่ยวขึ้น การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ความจริงความชัดเจนไปข้างหน้าของคุณนะครับ มีพลังงานความนิ่งความเงียบ The Emperor ชาวต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้นะครับอาจที่จะมีพลังงานของคนที่ มีความทุ่มเทมีพลังงานของคนที่เป็นเหมือน การปกครองการดูแลการเอาใจใส่เหมือนพ่อนะมีพลังงานแห่งความเป็นพ่อเป็นพลังงานแห่งความที่มีกำแพงหรือแข่งขันกับอุปสรรคที่ผ่านมากับการฝ่าฟันกับการทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้นะมีพลังงานของ7ไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการ มีกำแพงในความรู้สึกต่างๆหรือการแข่งขันทั้งเรื่องการงานเรื่องอุปสรรคปัญหา ช่วงนี้ของชาวธาตุดินอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งการกลับมานิ่ง Queen of Pentacles การกลับมาดูแลหัวใจของคุณการกลับมาดูแลสิ่งต่างๆของคุณความสุขของคุณ หาสิ่งมีค่าให้กับตัวเองหาโอกาสใหม่ๆหาสิ่งดีๆที่มอบให้กับตัวเองนะครับการกลับมานิ่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองการกลับมาดูแลตัวของตัวเองนะครับ5เหรียญเป็นพลังงานของความ เหน็บหนาวความหนาวเหน็บในหัวใจกับสิ่งที่ผ่านมามันเหมือนพลังงานของการที่เดินออกมา move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆและกับความรู้สึกที่มันไปต่อไม่ได้กับความรู้สึกที่มัน เป็นกำแพงในความรู้สึกที่จะมองถึงอนาคตของคุณอยู่นะมีพลังงานของไพ่คามานะครับเป็นพลังงานแห่งการตื่นรู้เป็นพลังงานแห่งการหลุดพ้นผลแห่งวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้รู้นะครับมีพลังงานของใครทำอะไรไว้จะได้รับแบบนั้นจะได้รับสิ่งที่เขากระทำนะมีพลังงานของความ หนึ่งดาบเนี่ยใครทำอะไรไว้จะได้รับอย่างนั้นนะครับมีพลังงานของการติดแหงกกับความรู้สึกเก่าๆกับความรู้สึกเดิมๆแฮงแมนยังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้หรือเปล่ายังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้หรือเปล่านะมีพลังงานของ The Tower เป็นพลังงานแห่งการจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกพังความรู้สึกที่มันเสียใจความรู้สึกที่มันผิดหวังมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้การกลับมาดูแลตัวของตัวเองการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความสุขของตัวเองซะมากกว่า The Star เนี่ยจักรวาลจะนำทางแสงดาวจะนำทางคนที่ใช่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับอาจที่จะเป็นพลังงานของคนที่ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้นะครับ มีพลังงานแห่งการ ความที่เป็น ผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะครับจากสิ่งที่คุณเคย move on ออกมา The World เป็นพลังงานไพ่เมเจอร์ไปสุดท้ายเป็นพลังงานแห่งการเรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมาประสบการณ์มีไว้ให้ เราเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ มองถึงอนาคตไปข้างหน้าในสิ่งที่เราผิดหวังในสิ่งที่เราเสียใจในสิ่งที่เรา move on ออกมาจากอุปสรรคและปัญหาทั้งหมดนะครับมีพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา จะนำทางสิ่งดีๆมาให้กับชาวธาตุดินนะครับมีพลังงานของ Knight of Wands เป็นพลังงานแห่งความกระตือรือร้นเป็นพลังงานของคนที่ ตั้งใจเป็นพลังงานแห่งการเดินทางไปข้างหน้าเป็นพลังงานของคนที่ มุ่งไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับขอดูพลังงานของคน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามาหน่อยนะครับเป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามา จะมีพลังงานของความทุ่มเทพลังงานของความเอาใจใส่พลังงานของคนที่ จะมาเหมือนเป็นคนที่คอยปกป้องซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะครับเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณก็ได้เป็นคนที่จะเข้ามาวางแผนถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะครับมีพลังงานของสองถ้วย เป็นพลังงานของคนที่ ต่างฝ่ายต่างพบเจอเหมือน Wheel of Fortune เนี่ยโชคชะตานำทางให้คุณกับเขาได้มาเจอกันต่างฝ่ายต่างอบอุ่นในหัวใจต่างฝ่ายต่างแลกถ้วยที่มี ความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างถูกใจซึ่งกันและกันมองตาแล้วรู้ใจมองตาแล้ว รู้สึกเหมือนคนคุ้นเคยกันนะครับมีพลังงานของหกไม้เท้าเป็นพลังงานแห่งการที่จะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการเรียนรู้ความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จนะครับเป็นพลังงานแห่งการค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้และพัฒนาความรักซึ่งกันและกันนะครับ Eight of Wands Eight of Cups นะครับเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นโอกาสความรักครั้งใหม่ที่ดีเริ่มต้น กันและกันนะครับมีพลังงานของ Death จบเลิกลาพ่อม่ายแม่ม่ายคนคนนี้อาจที่จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ Death เคยจบเคยผิดหวังเคยเสียใจมามีอะไรที่คล้ายๆกันนะครับมีพลังงานแห่งความกระตือรือร้นมีพลังงานของคนที่เป็นคนที่ จะเป็นคนที่ทำทุกๆอย่างเพื่อคุณเอาใจใส่คุณนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นนะครับเพราะคุณคือพลังงานของ The Empress เพราะคุณคือคนที่ดีสำหรับเขาเพราะคุณคือคนที่ใช่เพราะคุณคือคนที่ เขาอยากเข้ามาดูแลกันและกันหรือ คุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์ทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณเพราะคุณคือคนที่มีค่าสำหรับกันและกันนะครับอยากที่จะเข้ามาเรียนรู้ มอบความรักให้แก่กันและกันนะครับมีพลังงาน Knight of Cups เป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีเหมือนอัศวินถือถ้วย ขี่ม้าขาวอยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะครับมีพลังงานของ5เหรียญเป็นพลังงานความเหน็บหนาวเป็นพลังงานของ Justice เป็นพลังงานแห่งความยุติธรรมเป็นพลังงานแห่งความเท่าเทียมเป็นพลังงานแห่งความชัดเจนนะครับกับสิ่ง หรือกับตอนนี้คุณอาจที่จะคิดถึงเรื่องการจัดระเบียบวางแผนสิ่งต่างๆให้ตัวกับตัวของคุณคุณเป็นคนที่ชอบจัดระเบียบและวางแผนให้กับอนาคตทุกๆอย่างในรอบๆตัวของคุณนะครับมีพลังงานแห่งการฝ่าฟันมีพลังงานแห่งการ มองถึงอนาคตไปข้างหน้ากับการแข่งขันกับการที่ทุ่มเทนะ มีพลังงานของคนที่จะเข้ามาขอโอกาสการเริ่มต้นความรักที่ดีต่อกันต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะครับมีพลังงานของเด็กถือเหรียญเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นที่ดีเป็นพลังงานแห่งการ เริ่มต้นสิ่งดีๆไปด้วยกันเห็นคุณเห็นค่าซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานนี้เข้ามานะครับเป็นพลังงานของสี่ไม้เท้ามอบอาจที่จะมีคนที่มาพูดถึงเรื่องอนาคตวางแผนถึงเรื่องอนาคตอาจที่จะไปพบเจอในการ งานแต่งงานสังสรรค์ งาน พบปะ ครอบครัวก็ได้นะครับอาจจะมีพลังงานของคนที่มีคนที่แนะนำให้อาจจะเป็นพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยจะนำทาง โอกาสให้คุณกับเขาได้มาพบได้มาเจอกันนะครับชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรมีพลังงานของ9ดาบเป็นพลังงานของความเครียดความกดดัน หรือตอนนี้อาจที่จะมีพลังงานของความเครียดความกดดันอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะครับ กับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นพลังงานของ10ดาบเป็นพลังงานของความเหนื่อยกับความพยายามกับความทุ่มเทที่ผ่านมา ก็ได้นะ อาจที่จะเป็นพลังงานความเหนื่อยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาและเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในแบบของคุณการที่เหมือนการโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเองแสงสว่างก็คือหัวใจของคุณหัวใจดวงนี้จะมอบให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่เอาใจใส่จริงๆนะครับมีพลังงานของคนที่ เหมือนเป็นพลังงานของความโดดเดี่ยวนะ อาจจะได้พบเจอคู่คนที่รู้ใจพัฒนาสร้างอนาคตไปด้วยกันนะครับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับกับสิ่งที่ผิดหวังกับสิ่งที่เสียใจมันก็ผ่านไปแล้ว การที่การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความสุขของตัวเองสิ่งมีค่าในตัวของคุณซะมากกว่าแล้วก็ได้นะครับ โอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆกำลังเข้ามานะขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรนะครับขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำ มีพลังงานของ Knight of Swords เป็นพลังงานของการฝ่าฟันการเหนื่อยการกับความพยายามการตั้งใจการมุ่งหน้า สู่อุปสรรคต่างๆการฝ่าฟันไปได้นะครับ โชคชะตาจะนำทางสิ่งดีๆนะการหลุดออกมา1ดาบความจริงและความชัดเจนความเด็ดเดี่ยวและความหนักแน่นนะครับมีพลังงานของคามาเป็นพลังงานแห่งการหลุดพ้นหลุดพ้นแห่งผลแห่งการกระทำหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมต่างๆเพื่อเริ่มต้นใหม่ Wheel of Fortune โชคชะตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานของ8เหรียญเป็นพลังงานการโฟกัสถึงเรื่องเงินเรื่องสิ่งต่างๆเรื่องอนาคตเรื่องความตั้งใจในอาชีพของคุณเรื่อง เงินต่างๆของคุณอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานของ The Shadow Sun นะครับเป็นพลังงานของความลับการหลอกลวงการปิดบังความเจ้าชู้ นะ กับสิ่งที่ผ่านมาหรือช่วงนี้อาจที่จะได้พบคนที่หลอกลวงโกหกให้ระวังคำพูดคำจาให้ระวังการคุยกับคนที่ เข้ามาแล้วไม่ชัดเจนนะครับแต่คุณจะรู้ได้นะกับคำหลอกลวงกับคำพูดโกหกใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำจัสติก เป็นพลังงานความยุติธรรมนะครับมีพลังงานของ6ถ้วยเป็นพลังงานของ คนเก่าๆคนเดิมๆอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสคิดถึงในวันเวลาที่ไม่มีคุณแล้วคิดถึงในวันเวลาที่ เราหลุดกันมาแล้วตื่นรู้อะไรบางอย่างในตัวเองตื่นรู้ ผลแห่งการกระทำอาจที่จะรู้ถึงผลแห่งการกระทำของเขาแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของ 7ถ้วยนะครับเป็นพลังงานของโอกาสต่างๆโอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามานะครับโอกาสและทางเลือกต่างๆเนี่ยคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณ ทำเพื่อคน ที่คุณรักมาเยอะแล้วก็ได้นะ เอาใจใส่เอาทุ่มเทแต่ตอนนี้คุณจะเป็นฝ่ายที่จะเลือกสิ่งดีๆที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานของ The World เป็นพลังงานไพ่เมเจอร์ใบสุดท้ายเป็นพลังงานแห่งการเรียนรู้เป็นพลังงานแห่งการกลับมาคิดเป็นพลังงานของชาวการเดินทางการเรียนรู้ใหม่ของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ The Fool การเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นที่ตัวของคุณการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความสุขของตัวเองซะมากกว่าแล้วก็ได้นะครับกับปัญหาที่ผ่านมาเป็นปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขห้าไม้เท้าเป็นปัญหาความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นพลังงานของคนที่เอาปัญหาของบุคคลที่3เข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์ทำให้ปัญหาเนี้ย อาจที่จะเป็นปัญหาไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของ10เหรียญเป็นพลังงานเงินก้อนความมั่นคงการวางแผนถึงเรื่องอนาคตทางด้านการเงินจะได้รับสิ่งดีๆจะได้รับเงินก้อนจะได้รับความสุขต่างๆนะครับมีพลังงานของ Knight of Pentacles นะครับการกลับมาวางแผนถึงเรื่องอนาคตวางแผนสิ่งต่างๆการกลับมานิ่งอยู่ในแบบของคุณการ ที่หวังถึงเรื่องการเงินคุณจะได้ประสบความสำเร็จนะครับมีพลังงานการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง Knight of Pentacles เป็นพลังงานแห่งการกลับมาโสดสวยรวยหล่ออยู่ในแบบของคุณในรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ของคุณอีกครั้งหนึ่งโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆกำลังเข้ามานะครับ The Magician เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ เป็นพลังงานแห่งความเก่งเป็นพลังงานแห่งการเรียนรู้คุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เร็วได้ไวในสิ่งที่คุณเรียนรู้นะครับอาจที่จะหาสิ่งต่างๆโอกาสใหม่ๆแห่งการเรียนรู้นะครับมีพลังงานของจบเลิกลาเพราะไม่ มองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณนะครับมีพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานของคนที่อยากที่จะกลับเข้ามาถือ กันไว้อีกนะอาจที่จะมีเกณฑ์พลังงานของคนเก่าๆอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสของ้อขอคืนดีเพราะคุณคือคนที่ใช่เพราะคุณคือคนที่เคยทุ่มเทเพราะคุณคือคนที่เคยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับชาวธาตุดินกันพิสมกรหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ